คลิปนี้จะพามาประกอบโต๊ะวางตู้ปลากันต่อนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้ประกอบตู้ปลาเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะมาประกอบโต๊ะวางกันต่อเลยครับ ก็เหล็กที่ใช้นะครับ ผมจะใช้เหล็กที่เหลือจากการทำงานของผมนะครับ เราจะประกอบตามคลิปครับ จะตัดเอาบางส่วนนะครับ ในส่วนของการประกอบ เนื่องจากว่าคลิปมันยาวนะครับ ก็เลือกเฉพาะบางส่วนนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทางในการทำนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะทำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โครงโต๊ะเสร็จแล้วนะครับ หลังจากประกอบเสร็จเก็บงานทาสีก็ประมาณนี้นะครับ ตามคลิปครับ โดยด้านหน้าผมจะปิดด้วยแผ่นอลูมิเนียมลูกฟุกนะครับ สามารถเปิดเปิดกลางได้ดังดังคลิปนะครับ ในกรณีที่จะล้างตู้นะครับ ส่วนด้านข้างก็จะทำต่อนะครับ สามารถเปิดเหมือนด้านหน้าเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เราจะล้างช่องกรองของตู้นะครับ ครับทีนี้เราจะมาตัดแผ่นลูกฟุกนะครับ อลูมิเนียมลูกฟุกเพื่อเป็นผนังปิดด้านหน้านะครับ เราจะตัดไปเรื่อยนะครับ จนกว่าจะครบนะครับจำนวนที่เราต้องการนะครับ โดยในการตัดผมจะใช้องศาสไลด์ในการตัดนะครับ ใช้เครื่องมือเท่าที่เรามีครับ ครับหลังจากใส่แผ่นพื้นโต๊ะ แล้วก็ใส่ลูกฟุกที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากวางตู้แล้วก็รันระบบตู้เรียบร้อยแล้วก็จะเสร็จสิ้นแบบนี้นะครับ ผมจะทำด้านล่างเป็นกระจกบานเลื่อนนะครับสองบานนะครับ เพื่อเป็นการสไลด์เป็นประตูนะครับ โดยไว้เก็บของพวกอุปกรณ์กรองหรือเครื่องมือต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ จะเก็บไว้ใต้โต๊ะนะครับ โดยกระจกบานประตูผมจะใช้กระจกดำห้ามิลนะครับ เพื่อป้องกันการแตกในกรณีมีการกระแทกครับ แล้วก็ซื้อล้อกับรางมาติดนะครับ ติดตั้งเองสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ มีอะไรแนะนำก็แนะนำได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ อย่าลืมกดติดตามคลิปของผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ